เขาก็ขายแบบองค์ละร้อยอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วแต่เลย อันนี้ก็องค์ละยี่สิบนะครับ มีกองแบบนี้ด้วย
เจดาวเทียมรับเช่าพระเครื่องหลวงปู่หมุนให้ราคาสูง ท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่หมุนเจยินดีรับเช่าในราคาที่ท่านพึงพอใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระหล่อล็อกเก็ตหรือพระผงเจยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปเข้ามาทางไลน์แอดเจดาวเทียมหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ
กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยเจดาวเทียมนะครับ วันนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเป็นการเปิดฤกษ์ที่มืดมากๆนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวัน อังคารนะครับ ก็จะมีเป็น ตลาด พระนะครับ ที่ตลาดมิกบางใหญ่นะครับ ผมไม่เคยไปเลยนะครับ สักครั้งในชีวิตก็เลยว่า เอ่ออยู่ๆเนี่ยอยากไปเดินสนามพระดูนะครับ จะได้ฝึกฝนแล้วก็ฝึกส่องพระด้วยนะครับ ได้ซื้อไม่ได้ซื้อไม่เป็นไรเนาะ แต่ว่า คิดถึงบรรยากาศนะครับ อยากรู้ว่าเขา ไปทำอะไรกันยังไงนะครับ แล้วก็ได้เช่าพระหรือว่าจะมีพระหน้าตาประมาณไหนนะครับ ก็เลย รู้สึกว่าเอออยากไปศึกษาแล้วก็สะสมอะไรประมาณนี้นะครับ ประสบการณ์ด้วยนะฮะก็เลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะไปดูพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ ว่าตลาดพระมิกบางใหญ่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างบรรยากาศกลางคืนนะครับ ตอนนี้ ตีห้ายี่สิบห้านะครับ ก็ต้องบอกว่ามันดึกมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปถึงแล้วไปดูนะครับบรรยากาศเป็นไงครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันครับ เอาละฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ลานจอดรถตลาดมิกบางใหญ่นะครับ ซึ่ง ถ้าดูจากเวลาเนี่ยผมมาตีห้านะครับ เกือบจะหกโมงแล้วนะครับ แต่ว่า ในส่วนที่เป็นตลาดพระผมดูแล้วยังไม่ค่อยเปิดดีเลยนะครับ ซึ่งก็ อาจจะแปลไปได้ว่าผมมาเร็วไปหรือเปล่าฮะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแล้วกันนะ บรรยากาศรอบๆฮะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ซึ่งตอนนี้จะเห็นว่า โต๊ะเนี่ยโล่งมากเลยนะ ผมว่าผมมาเช้าไปแหละ <laughs> นะฮะ คือเห็นแบบว่ามัน ในกำหนดการเขียนว่าเปิดตีห้านะ ผมก็รีบซัดมาเลยนะครับ เกือบจะหกโมงแล้วก็ยังไม่เปิดดีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปเดินเล่นดูฮะ เนี่ยพอเข้ามาด้านในก็จะแยกเป็นโซนนะฮะ ตรงโซน A โซน B นะฮะ ฝั่งนี่เห็นไหมโซน C นะครับ ฝั่งนี้ จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าพระนะครับ ประจำตู้นะ นี่ก็พระมีกล่องด้วยนะครับ เครื่องรางต่างๆ เนี่ยพอได้ศึกษานะครับ หน้าพระ เอาละครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงแล้วนะครับ ผมก็ลองเดินเล่นๆดูสักรอบสองรอบแล้วก็ หน้าพระนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น อ่า ในส่วนของ จะว่าไงอะ พระแท้กับพระเก๊อะครับ ก็ปนกันนั่นแหละนะฮะ แต่ว่า ก็ถ้าเราจะได้เห็นจริงๆเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ ถ้าช่วงตีห้าเนี่ย ก็จะมี พระกองนะครับ พระกองเนี่ย ก็ ก็จะมี คนมามุงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาบรรยากาศให้ดูนะ ว่า เออ เขาก็หลิบเลือกกันไปองค์ละห้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ดูกันเล่นๆก็ได้นะ ว่าหน้าพระจะเป็นประมาณไหนนะครับ มีแท้มีเก๊สลับกันเลยฮะ แต่ว่า อยู่ที่สายตากับมุมมองคนเล่นเนาะ เออ ก็สนุกดีเหมือนกันนะฮะ อ่ะ ไปดูบรรยากาศกันครับ นี่ก็เป็นการเหมือนแบบว่าลืนยืนเลือกคัดพระอยู่นะครับ เออ ช่วยกันดูช่วยกันอะไรก็ดูเป็น พี่น้องมิตรภาพกันดีนะฮะ ก็มีทั้งพระเก่าพระใหม่นะครับปนกันไป รู้ที่บ้างไม่รู้ที่บ้างนะครับ รูปภาพ ก็สมเด็จต่างๆนะครับ พระสมเด็จนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้เขาก็ขายแบบองค์ละร้อยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วแต่เลย อันนี้ก็องค์ละยี่สิบนะครับ มีกองแบบนี้ด้วย เดี๋ยวมาดู ฝั่งนี้กันบ้างฮะ กำลังคึกคักเลย อ่า ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศรอบนอกนะครับ จะมีฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นร้านอาหารนะ ตอนนี้ก็มีร้านโจ๊กเปิดนะครับ นี่มีเซเว่นนะ แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นร้าน อ่า ปาท่องโก๋นะครับ น่ากินมากเลย เดี๋ยวผมว่าจะลองชิมดูนะ นี่เห็นไหมบรรยากาศข้างในนะครับ ก็ผมว่า ถ้าจะให้คึกคักจริงๆ ก็น่าจะต้องเป็นช่วงที่ อ่า กว่านี้หน่อยนะครับ <laughs> เช้ากว่านี้อีกอะครับ ฮะ ประมาณนี้ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็มานั่งทานโจ๊กรอนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าเขาจะ คึกคักกว่านี้มากน้อยยังไงนะครับ มารอดูบรรยากาศก็ มาร้านโจ๊กฝั่งตรงข้ามนะครับ ทานข้าวเช้านะครับ ในรอบแบบ โอ้โห เป็นปีได้เลยนะครับ ไปครับ เอ่อโซนด้านในสุดนะครับ จะมีเป็นร้านอาหารด้วยนะ เห็นไหม ครัวพระปิ่นขาหมูอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ ครบเครื่องดีจริงๆอะ เอาละครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับกับบรรยากาศตลาดพระนะครับ ช่วง ตีห้านะครับ ถึงประมาณ เอ่อ เจ็ดโมงนะครับ ก็ ผมก็น่าจะอยู่ไม่นานมากนะครับ เพราะว่ารอแผงเปิดไม่ไหวนะครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะมากันจริงจังเต็มๆเนี่ยประมาณกี่โมงนะครับ ก็ได้เดินดูพระเนาะก็ถือว่า มันก็สนุกดีนะ ผม จุดประสงค์หลักที่ผมมานะ ผมก็อยากมาดูเอ่อ วิวัฒนาการนะครับของพระเก๊พระแท้ต่างๆนะครับ ก็ได้ดูเป็นบทเรียนก็ถือว่าดีขึ้นนะครับ หมายถึงว่าเราก็ พอจะมีสติในการคิดยับยั้งก่อนเช่าก่อนซื้ออะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้บรรยากาศ ถ้าท่านใดชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจด้วยนะครับ เดี๋ยวเจจะทำคลิปบุกตลาดอื่นๆต่อไปนะครับ ถ้ามีคนชอบเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ